สวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับลุงป็อปแฟนพันธุ์แท้ฟุตบอลโลก 2018 นะก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในค่ำคืนวันที่ 14 มิถุนายนนี้กันหน่อยนะครับก็เก็บมาฝากคู่หลักกันเลยนะ1คู่นะครับก็ไปดูกันที่ศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีนะครับชาลเก้ 04 นะจะเปิดบ้านรับการไปเยือนของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับคู่นี้ลงเตะในเวลา 5 ทุ่มนะไปดูกันที่เจ้าบ้านชาลเก้นะครับต้องบอกว่าสถานการณ์นี้ย่ำแย่อย่างต่อเนื่องเลยนะไม่พบกับชัยชนะมาแล้วถึง 12 เกมนะครับแล้วก็สภาพตัวผู้เล่นนี่ต้องบอกว่าเจ็บบานตะเกียงเลยนะตั้งแต่กองหลังยันกองหน้าเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยต้องบอกว่าก็อยู่ในช่วงคึกคักนะหลังจากเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยได้นะครับเดเบลโพคาวได้สำเร็จนะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีลุ้นเกาะกลุ่ม top 4ด้วยนะเกมนี้ต้องการชัยชนะเพื่อจะได้แซงทางด้านของโบรุสเซียมุนเช่นกลัดบัคนะครับขึ้นไปที่ตำแหน่ง 4 ที่จะได้โควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงฤดูกาลหน้าส่วนเรื่องของตัวผู้เล่นนี่ต้องบอกว่าพร้อมมากเลยนะครับและมีโอกาสลุ้นได้ตัวทางด้านของคายฮาวเวิร์ดนะครับแนวรุกตัวเก่งนะหายเจ็บฟิตกลับมาลงเล่นในเกมนี้ได้ด้วยนะครับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับบุกไปมีกำแพงเหนือกว่านะ 0.75 นะครับแต่เชื่อว่าน่าจะมีการขยับขึ้นไปสักเล็กน้อยนะน่าจะขยับขึ้นไปประมาณสัก1ชั้นอะไรประมาณนั้นถ้าเป็น 1.0 อะไรประมาณนี้เชียร์ไปที่ทีมเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นดีกว่าครับเชื่อว่าเลเวอร์คูเซ่นน่าจะบุกไปคว้าชัยชนะได้สภาพทีมพร้อมกว่านะแล้วก็น่าจะเก็บ3คะแนนแล้วก็ชนะมากกว่า1ประตูได้นะครับเชียร์ไปที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับส่วนอีกหนึ่งคู่ที่มาฝากกันนะครับไปดูกันที่ศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะเรอัลโซซิดัดนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของโอซาซูน่านะครับคู่นี้ลงเตะในเวลาตี 3นะเรอัลโซซิดัดนี่ต้องบอกว่าผลงานฤดูกาลนี้น่าประทับใจนะครับตอนนี้ก็รั้งตำแหน่งอันดับ4นะในกลุ่ม top 4นะครับที่กำลังขับเคี่ยวกับหลายๆทีมเลยนะแล้วก็ผู้เล่นตัวหลักนี่ลงสนามได้ครบนะนำทัพโดยทางด้านของมาร์ตินโอเดนการ์ดนะดาวรุ่งพุ่งแรงทีมชาตินอร์เวย์นั่นเองนะครับส่วนโอซาซูน่านี่ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ฤดูกาลเนี่ยเล่นนอกบ้านได้ไม่ดีเลยนะครับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านของเรอัลโซซิดัดเปิดมามีกำแพงเหนือกว่า 0.75 นะครับหรือเกือบ1ชั้นนั่นเองนะครับแต่เชื่อว่ากำแพงน่าจะขยับขึ้นไปถึง1ชั้นหรือ 1.0 ได้นะก็ยังไงก็เชียร์ไปที่เรอัลโซซิดัดเจ้าบ้านดีกว่าครับเชื่อว่าเรอัลโซซิดัดคึกกว่านะสดกว่าแล้วถึงแม้ว่าจะพักหนีโควิดไป3เดือนก็จริงนะครับแต่ว่าสภาพทีมพร้อมกว่าเยอะน่าจะเอาชนะไปได้1ลูกน่าจะยิงได้ลุ้นให้ยิงมากกว่า1ประตูเพื่อเฮดังๆดีกว่าครับ2ตัวที่คัดมาฝากกันนี้นะมีทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกับทางด้านของเรอัลโซซิดัดนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ